หนึ่งสองสาม action สวัสดีค่ะทุกคนน้ำผึ้งค่ะ วันนี้เราจะมาทำ one day x igstory Challenge ไอ จี Instagram follower Control My Life ค่ะเย้ก็เนื่องจากเราตั้งคำถามใน ไอ จี นะคะ แล้วก็มีคนขอให้ทำ one day เยอะๆมากๆตึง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 แล้วก็เลยมาทำคลิปนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นคลิปที่เราให้ทุกคนช่วยกันโหวตใน ไอ จี นะคะ แล้วก็เราก็จะทำตามที่ทุกคนโหวตค่ะ ก็เราเริ่มกันที่การแต่งตัวนะคะ เรามีสองชุดให้ทุกคนเลือก แล้วก็ เรามาติดตามผลกันค่ะว่าเขาจะเลือกชุดไหนกัน อยากได้ชุดนี้ <laughs> ก็ตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว แล้วก็แต่งหน้าเสร็จแล้วก็ต่อไปเราจะมาทำผมม้วนผมหรือไม่ม้วนผมกันค่ะทุกคน เย้ ก็ทุกคนเราได้ผลลัพธ์มาว่าให้เราม้วนผมนะคะ เราจะหนีบผมแบบลอน mermaid ค่ะ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารนะคะทุกคน แล้วก็ให้ทุกคนโหวตว่าจะให้เรากินมาม่านิชชินนั่นเอง หรือว่าให้เรากินอาหารที่ร้านนะคะ ก็ อย่าทำร้ายกันเลย ก็นี่ค่ะอาหารที่ร้านนะคะ เรามาดูผลโหวตกันค่ะ ยังไม่ดูเลยว่าเขาโหวตให้เรากินมาม่าหรือว่ากินอาหารที่ร้านนะคะ ก็ อาหารที่ร้านค่ะทุกคนว้าว
นิดเดียว
ก็ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านนะคะ เราจะมาเล่น Nintendo Switch กันค่ะ เย้ก็เราทำโพลให้เลือก นะคะระหว่างเกมที่เราจะทำให้เราหัวร้อนมากกับเกมออกกำลังกายค่ะ อืมเป็นสองเกมนี้ต่อตัดภาพไปเราทำผลโหวตให้ทุกคนโหวตนะคะมีสองเกมก็คือ Moving Out ที่เป็นเกมหัวร้อนแล้วก็ Fitness Boxing ที่เป็นเกมออกกำลังกายค่ะก็ไม่อยากเล่นสักเกมเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าก็ทุกคนเลือกมาแล้วก็จะมาเล่นนะคะเย้ ก็สรุปนะคะทุกคนให้เราเล่นเกมหัวร้อนนั่นเองแต่จะบอกไว้ก่อนเลยว่าเราไม่ใช่คนหัวร้อนก็ ไม่หัวร้อนหรอกค่ะ <laughs> ก็ไปเล่นเกมกันเลย เย้ ก็ผลโหวตนะคะได้ Moving Out ค่ะเราจะไปดูกันเลยว่า Moving Out เป็นเกมอะไรนะคะ
Hey, you! Yes, you! Are you ready to move? Then you need Moving Out.
Moving Out นะคะเป็นเกมที่เป็นเครือเดียวกับ Overcooked นะคะโดยเราเนี่ยเล่น Overcooked จบแล้วเราก็เลยเพิ่งซื้อ
Moving Out มานะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่เพิ่งออกปีนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราเคลียร์ภาคเนื้อเรื่องของ Moving Out หมดแล้ว แล้วก็จะไปเล่น Arcade กันค่ะ เพราะว่า Arcade เนี่ยเป็นอะไรที่หัวร้อนมาก เพราะมันยากนั่นเองทุกคน นี่ก็ Moving Out นะคะ เป็นเกมที่ให้เราเนี่ยไปขนของออกจากบ้านอะไรแบบนี้ แต่ว่าใน Arcade นะคะ เราจะไม่ได้ขนของออกจากบ้านค่ะ เราจะทำ mission ที่เขาให้มาค่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเราเป็นน้องไข่ดาวนั่นเองเย่แล้วก็มี คุณท่านพี่อีกสองคนนะคะเป็นอีกสองตัวไปดูกันเลย
ขนโซฟากับกล่องเนี่ยไปให้ถึงจุดหมายให้ได้ทุกคน แต่ว่าแบบมันก็เป็นเหมือนไต่เชือกอะ
ไอเดินไปไอเดินไปหยิบกล่อง
ไปมา ไอ้มาเอากล่องก่อนเร็ว
ไอเดินหยิบกล่องนู่น หยิบอ่ะเดินเลย
ไปหนูไปก่อนดีไหม
เออไม่งั้นไอก็ถอยออกมาถอยไปดีกว่า
แล้วเราจะเริ่มด้วยกันลูกแล้ว
โอเคโอเคโอเคได้ละ โอเคไปไป
ไป เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นได้
มันกดผิดเอาใหม่แจ๊คแกทำอะไร
ขึ้นมาเร็วตอนเหงื่อแตกอยู่ตรงนี้ขึ้นถือ
เออ
ไป โอ้ my god ไปกระโดดไปเลย กระโดดกระโดดขึ้นมาก่อนโอเค เพิ่งตอนนี้เราตกกันทุกแล้วอะโอเคนี่นะ
ไม่ได้หัวร้อนทุกคนไม่ได้หัวร้อน ตัวนิดหน่อยกับความโง่ของพี่ตา
ตอนเดินมันไม่ได้อะ มันเครียดแล้วเนี่ย โอ้ยเราเดินได้แล้วทำไม
ทุกคนสุดก็ เราปิดจบกันแค่ตรงนี้นะทุกคนจบเกม
ต่อตอนต้องหลบอย่างนี้ ไอ้
โอ๊ยไม่ได้หัว
โอ้ยรอก่อนดิใจเย็นนะ นี่เดินได้แล้วนะ
เออไอ้กระโดดข้ามหนูไปเลย ให้ชนหนูดิ
ไอ้กดกดข้างล่างกดกดข้างล่างเลื่อนไปข้างหน้า
อ้าวกระโดด
เราต้องหมุนไปทางไหนอะ
เออ
ทางนี้เหรอเอาเอาเดิน
ยาวขึ้นมา อุ้ยเจ๊มันลงไปต่อได้ข้างล่างอ่ะ
ไอ้เดินต่อได้ไอ้เดินไปทางขวา
หนูต้องแบกภาระที่
ไอ้ผิดทางทางไปทางนี้เห็นเปล่า
ต้องแบกภาระที่เรียกว่านอตอ
เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นก่อนโอเคไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งถอยลงมา ชอบเดินในทางตรง ไอ้ไอ้เห็นไฟมาเดินบ้านเนี่ยเดี๋ยวไอ้ถ้าไอ้หล่นลงมาตรงนี้ ได้เห็นปะ
เฮ้ยนอตอเราทำได้ดีว่ะยังไม่น่าเชื่อ
จริงโดดลงไปเลยดีกว่า
ไอ้มันต้องโดดไปให้ได้เลย
แล้วมันอีกนึงมีอะไรขึ้นได้แล้วโอเค ทุกคนใจเย็นนะเราไป จอมันซูมเอาเริ่มตัวเล็กอะเริ่มเล็กยาก
โอ๊ยทำไมมองไม่เห็นเลย
ทุกคนทำยังไงดีไอ้ปล่อยปล่อยมือแล้วตัวเองไปกด
นอตออย่าเพิ่งดูไอ้ดูเราก่อนเราจะถึงแล้ว
เดินอยู่มันไม่มองไอ้เลย
ก็เมื่อกี้เราแบบไม่ดูเลยอะ
ดูอยู่ ตายไม่ล้าจากตัวเองเลยเนี่ย
เราจะทำสำเร็จแล้วนอตอ
มันซูมเอาเพื่อนอย่าคิดถอยหลังถอยหลังนิดนึงโอเคโอเค เพิ่งเดินไปเพิ่งเดินอ้อมหนีก่อน
โอ๊ยหนูไปมันขยับไม่ได้ด้วยซ้ำ
โอเคโอเคโอเคลงมาลงมาลงมาลงได้ลงได้
หนูแบกภาระเรียกเรียกว่านอตอจริงๆอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคโอเคไม่เอาไม่คือมันเริ่มใหม่เลยปะไอ้ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวนะอีกนิดนึงโอเคโอเคมาได้ละ เราหล่นอยู่เนี่ยกำลังกำลังลุกลิกไปอยู่นะ ไอ้กระโดดช่วยอึ๊บโอเคพวกเรากระโดดไปด้วย
โอ้
อีกยาวไกลกว่าที่คิดนะอุ้ยเราจะได้ได้ยังไงอ่ะ
แป๊บนึงเราลงมาเราต่อไปพร้อมกันไปเราไปกันเราไปกันเราบอกว่าไปพร้อมกันไป
หนึ่งสองสามไป
เอาไปนะ
เดินเดินเดินมันกระโดดไปได้นึง
ใจแกมาอะไรที่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
เออเราไปอยู่กำลังดึ๊บดึ๊บอยู่เห็นไหมเดี๋ยวมันก็ร่วงหรอก
ถ้าแกรู้ตอนนี้หนูกัดลิ้นตายนะ
เราเหลือ เพิ่งใจเย็นดิ เพิ่งตัดพี่ได้ก่อน
ดูแล้วถ้าไปถึงที่เรากระโดดลงไปเลยไหม ถ้าเรากระโดดมามันจะได้สุ่มเอาใกล้ๆเราไม่ต้องพยายามเดินหรอก
ไปไปรับไอ้กันทุกคน
นี่ไปรับไอ้กันทุกคน
ทำอะไรทำอะไรอ่ะ
รู้
อุ้ยมันเหลือแค่สี่นาทีเองอ่ะ ถ้าเราแบบทำไม่สำเร็จเราจะเสียใจนะเรา ไอ้ปล่อยมือไอ้ปล่อยมือโอเค
ใครจะมาหยิบอ่ะ
เราแหละเราทุกคนต้องเดินไปที่กล่องนั้นให้ได้ก่อน เดี๋ยวนะ เราจะกระโดดให้ลงให้ได้เฮ้ยไอเดินได้แล้วเนี่ย ไอเข้าใจสิ่งที่หวานบอกแล้ว รอเล่นมาตั้งนานไม่เคยรอ
หวานบอกว่าอะไรอ่ะ
หวานบอกว่าให้เดินยังไงให้ตรง โอ้ยเพิ่งเก่งมาเพิ่งเพิ่งความหวังอยู่ที่เพิ่งแล้วตอนนี้
ซึ่งแบบ โปรมาก
ไอ้แกทำภารกิจของแกสำเร็จ มันลงไม่ให้ตรงลงให้ตรงไม่ได้หรอ ลงไม่ได้สักที มาแล้วจ้าไอ้อย่าหยุดหยุดแล้วเดินเดินไป
ตอนเขาต้องเยื้องไปทางซ้ายนิดนึง
แต่ประเด็นคือ โอ๊ย พอมีกล่องแล้วเดินยากเลยนะ อุ้ยเหลือสามนาทีเองอ่ะไอ้แกต้องทำให้สำเร็จ
ไอ้หนูฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่เจเจ
ถ้าจะทำกล่องตกตรงนี้ทุกคนจะเสียใจปะ
โอ้หนูจ้ะ ใช่เราต่อ
มันแบบอีกนิดเดียวอ่ะตอนเริ่มไม่กล้าหยิบกล่องแล้วอ่ะ ทุกคนมีกล่องแล้วรู้สึกหนักขึ้นเยอะเลยอ่ะแล้วทำยังไงดีอะเพิ่งจะหยิบกล่องได้ปะ
หนูไม่สนใจอยู่แล้วเลย อะไรแกต้องทำให้ได้
น้ำผึ้ง
หนูกระโดดฆ่าตัวตายทำไมวะ
หลายรอบเลยนะ ทุกคนมาเดินทำไม่ทันแล้วในสองนาทีอ่ะ
เราต่อทางมันไม่ได้ไกลขนาดนั้น จากตรงนี้จะมีเรา เฮ้ยเจ๊
ทุกคนมาช่วยกันหน่อย เก่งมากเพิ่งเดินไปก่อน ทำไมทุกคนตรงที่มันเป็นสะพานโค้งอะเพิ่ง
ก็เราต่อก็ต้องทำสะพานโค้งเดินไปเดินมา
เฮ้ยมันเหงื่อแตกแล้วเนี่ย มันเครียดอะ
ไป ไปกันไว้เรา
ไปกันอันนี้คือเราต้องเดินไปถึงจุดหมายเลยปะเนี่ยไม่ต้องเอาแค่ของไปส่ง
ไปไปหนูถ้าจะตายปุ๊บปล่อยของเลยโอเคปะ แต่ชาตินี้จะถึงไหมก่อน
อุ้ยหนึ่งนาทีอะทันทันไปพยายาม ทางมันเอียงตลอดเวลามันเครียดตัว
เรากระแตะกระแตะไปอ่ะ
ตัว Y หรือ X กระโดดนะ A ไปเพื่อนไปเลยไปเลยนะ
รู้ไหมทุกคนว่าเราเล่นด่านเนี้ยแบบเป็นร้อยรอบยังไม่ผ่านเลย
เรากำลังจะไปคาเฟ่กันทุกคน แล้วก็มีให้เลือกระหว่างคาเฟ่สไตล์ warm and cozy กับคาเฟ่สไตล์มินิมอลนะทุกคน ก็กดไว้กันได้เลย เย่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  นี่นะคะเรากำลังอยู่ที่ทางไป สู่คาเฟ่นะคะ ผลโหวตของเราออกมาได้ว่าเราไปคาเฟ่มินิมอลนะคะ คาเฟ่ที่เราจะไปนะคะอยู่ที่บ้านค่ายค่ะ บันเพ เอาไว้เพค่ะ คาเฟ่ที่เราจะไปนะคะอยู่ที่บ้านเพค่ะ แล้วก็ระหว่างทางไปนะคะ เรามีโดนัทที่อร่อยมากเจ้าหนึ่งแล้วก็เลยกินค่ะ อร่อยไหมอ่ะ พาชมบรรยากาศภายในร้านนะคะทุกคน เนี่ยเป็นร้านแบบสไตล์มินิมอลมากๆเลยใช่ไหมแบบ เก๋กูดจริงๆ จริงๆเขาอ่ะมีส่วนตัวข้างในคาเฟ่ด้วยนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้านะคะ เพราะสถานการณ์โควิดค่ะทุกคน ก็เลยได้อยู่แค่ข้างนอกนะคะ ก็มีมุมถ่ายรูป
อยู่นะคะ นี่เรามาปิกนิกกันเหมือนมาปิกนิกเลยดูแบบมีความมินิมอลมาก แล้วนี่คือเค้กที่เราสั่งนะคะ เป็นเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ น่ารักมากเลยจานก็น่ารัก นี่เป็นแท่นอะไรเรียกว่าอะไรนะ เออไว้เป็นโต๊ะใช่ไหมแบบโต๊ะก็น่ารัก
ว้าว ก็นี่นะคะคืออาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดเรามีชาเออเกอะไรทุกอย่างโกโก้แล้วก็ พีชนั่นเองก็เป็นน้ำนะคะแล้วก็นี่อย่างน่ารักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก <laughs> ก็ไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย
โอ้ โอ้ ตุ่มกล้องป๊อก อืม อืม
แต่ว่าผลโหวตไม่ได้บอกว่าให้มาเล่นกับน้องทำก็เลยไม่ได้มาเล่นกับน้องทำก็จะไปเล่นกับโคลิกันค่ะ
คือคนนี้นะคะ เป็นกระต่ายน้อยตัวสีเทาพันธุ์อะไรนะเจ๊ พันธุ์อะไรหรอ พันธุ์อะไรหรอ เอามาเร็ว มามาตัวใหญ่มากนี่เอาเร็ว อ้าว เอามาเล่นด้วย นี่คือโคลิโคลิ เป็นกระต่ายหนุ่ม นี่ยิ้มเร็วยิ้ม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 
นับ
น้องจะนับเป็นน้องเป็นกระต่าย โฉมหน้าผู้แพ้
ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมครับ
ทำไม่น่ารักหรือเปล่า
ทำผิดหรือเปล่าทำจะลงหรือเปล่าทำจะลงหรือเปล่า ตุ้ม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 
กินน้ำกันค่ะก็จะอาบน้ำโอะลวง
ก็ค่ะ ทุกคนตอนนี้เวลา ตีหนึ่งแล้วแล้วก็สิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือ <laughs> เล่น อาร์ วีค่ะทุกคนแต่ปกติเราไม่เล่นตัวนี้นะ ก็ใต้ตาดำก็คือรู้เลยว่าไม่นอนนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบวันที่ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ ก็ครั้งหน้าหวังว่าจะมีการทำอะไรแบบนี้อีก ถ้าเกิดอยากทำอีกก็บอกกันได้นะ จะตั้งใจทำเลย ก็สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูกันนะ บาย ถ้าแม่รู้ว่าเล่นเกมถึงตีสองต้องโดนด่าแน่เลยอะ